รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย pepsi pepsi กับเล รสชาติความสนุก สุขทั้งครอบครัว
Shout Out.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Whappening Shout Out วันนี้ครับผมเรามีเรื่องเทรนด์ที่ไม่อยากให้คุณเนี่ยได้พลาดได้ดูกันตลอดทั้งรายการเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญเนี่ยต้นเดือนกันยายนแล้วเราก็จะมีแบบว่า challenge เก๋ๆ ใหม่ๆ มาให้ลองกัน
จะรออะไร ไป
ไปเหรอ
ไป
นี่เธอดูเรื่อง trailer ของฟรีแลนซ์หรือยังหนังอะ
อ๋อดูแล้ว
เออเธอเคยเห็น tagline ป่ะ
เคยเห็นเพราะว่าวันก่อนเนี่ยเล่น IG
อ่ะ
ก็จะเห็นคนทำ tagline แล้วก็แชร์ในของตัวเอง
ถูกต้องที่มันไม่เหมือนของ tagline ของในหนังถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเปลี่ยนไปตามแบบในสิ่งที่ตัวเองเป็น
อ่ะ อีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าเด็กสมัยเนี้ยเนี่ยคือเขาแบบทั้ง Gen Y Gen Me อะไรอย่างเงี้ยที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะเป็นนายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากทำงานออฟฟิศนั่นแหละ
ใช่ ใช่ คือไม่อยากเข้าไปตอกบัตรไม่มีใครมาบังคับอะไรเงี้ยไม่ชอบ
ถูกต้องไม่อยากเป็นมนุษย์เงินเดือน
ซึ่งหนังเรื่องฟรีแลนซ์เนี่ยก็เลยหยิบเอาประเด็นนี้เนี่ยแหละมาใช้ในเรื่องทำให้คนเนี่ยสนใจแล้วมันทำให้เราเนี่ยเข้าถึงแล้วก็อยากจะชมหนังของเขาด้วย
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ เอาเป็นว่ารูปแบบอิสระหรือว่าแบบสไตล์ฟรีแลนซ์เนี่ยทุกคนก็ชอบแหละเพราะมันได้ manage เวลาตัวเอง
ถูกต้อง
เราได้ทำอะไรของตัวเอง คือเราคุมได้หมด
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะ work ทุกครั้งและสวยงามเหมือนที่ทุกคนเห็น
ถูกต้องงั้นเรามารู้แจ้งเห็นจริงกันดีกว่า กับอาชีพอิสระที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นกับฟรีแลนซ์ตัวจริง
ชื่ออนุชิตคำน้อยนะครับ หรือว่านามปากกาคิ้วต่ำเป็นนักเขียนนักวาดภาพประกอบครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อวิชัยมาตะกุลครับ เป็นนักเขียนครับ แล้วก็เป็นครีเอทีฟอยู่ Salmon House ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจีภาสินีคงเดชากุลนะคะ ก็ทำงานด้านดีไซเนอร์ และก็นักวาดภาพประกอบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภัตตาหมันแสวงนะคะ เป็นเจ้าของเพจมานีมีใจค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่างภาพอิสระนะคะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานประจำอะค่ะ เป็นดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าให้กับแบรนด์ Final Tree ค่ะ ทำอยู่สักพักหนึ่งก็เป็น graphic designer ให้ที่ B L Fan Studio ค่ะ
ตั้งแต่เป็นนิสิตตอนประมาณช่วงประมาณปี 3 ปี 4 เราก็เริ่มเป็นฟรีแลนซ์ตั้งแต่ตอนนั้นอะมีรับงานเป็นแบบกราฟิกบ้าง เป็น illust บ้าง ปี 4 มาเงี้ยก็เริ่มมีแบบรับถ่ายภาพ ตอนแรก ๆ ก็จะเป็นแบบถ่ายภาพรับปริญญาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ ก็คือไม่เคยทำงานประจำหรือว่าไม่เคยแบบไปทำงานอื่นเลยค่ะ
คือมันเริ่มต้นจากตอนที่เราทำงานประจำใช่ไหมครับ คือเงินมันไม่พอ เพราะว่าเราทำมันเดือนละประมาณ15,000ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากหา job เพิ่ม ตอนนั้นเราก็มีงานประจำอยู่แล้วเราก็หา job โดยการที่เราวาดรูปลงแฟนเพจนะครับ เพื่อจะเขียนคอลัมน์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอดีมันมีจังหวะที่แฟนเพจเราบูมขึ้นมา แล้วเราได้ทำหนังสือเล่มแรก มันก็เลยต้องเลือกระหว่างทำหนังสือเล่มแรก ก็คือออกไปฟรีแลนซ์นะครับผม กับทำงานประจำแล้วก็เลยเลือกเอ้ยออกมาก่อนละกัน ถ้าเกิดว่ามันไม่ work ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปทำงานประจำต่ออะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นผมเพิ่งซื้อบ้านใหม่ครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราทำงานประจำแล้วเราไม่มีเวลา อยู่บ้านเลยแล้วหลังคารั่วเราไม่มีเวลาซ่อมแล้วก็ไม่มีเวลาคุยกับแฟน อยู่บ้านด้วยกันแท้ๆแบบ ไม่ได้คุยกันเลยเสาร์อาทิตย์ คิดว่า คุณภาพชีวิตเราไม่ค่อยดีว่ะลาออกดีกว่า ก็เลยลาออก ผมว่าคนชอบคิดว่าฟรีแลนซ์มันคือ เป็นเจ้านายตัวเอง คุณไม่มีวันเป็นเจ้านายตัวเองหรอกถ้าคุณยังรับงานกับลูกค้าอยู่อะเพราะเจ้านายคุณก็เป็นลูกค้าอยู่ดีแหละแค่อยู่ในฟอร์มที่คุณไม่ต้องไปนั่งออฟฟิศเปลี่ยนจากออฟฟิศอยู่บ้านตัวเองอะผมรู้สึกว่าฟรีแลนซ์กับงานประจำอะ มันคืออะไรที่เหมือนกันมากอะถ้าทำไปได้สักพักหนึ่งอะจำเจ ได้เงินก็เป็นเวลาแค่คุณไม่ต้องตอกบัตรตอนเช้าอะแค่นั้นจริงๆที่ผมรู้สึกว่ามันแตกต่าง
ข้อดีของฟรีแลนซ์ก็คือเราสามารถจัดสรรเวลาของตัวเองได้ว่า วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง เลือกรับงานอะไรได้บ้าง เราสามารถทำงานที่บ้านของเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อเสียก็คือถ้า เราจัดเวลาไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็จะมีผลกระทบต่อทั้งตัวเองแล้วก็ของทั้งคนอื่น
เห็นไหมแต่ละคนเขาก็จะมีแบบว่าแนวคิดเป็นของตัวเอง
ใช
การทำแบบอาชีพอิสระเป็นยังไงทำงานในออฟฟิศเป็นยังไง
่
แต่มันก็ดีนะต่างคนต่างแบบมีไอเดียแตกต่างกันไปใช้ได้ค่ะ
เราทำงานอยู่ร้านกาแฟอย่างเงี้ย งานเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเราแชร์ลง Facebook เราแชร์แค่แก้วกาแฟแล้วบอกว่าทำงานอย่างเงี้ย <laughs> คนก็เข้าใจว่าโอ้ยเท่เนาะอะไรเงี้ยแต่ความจริงมันหัวปั่นมากมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังของฟรีแลนซ์เยอะมากแต่ความจริงแล้วมันก็แบบ มันก็คือการทำงานแหละครับเพียงแต่ว่าเราต้องมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นมาอีก step หนึ่งอะไรเงี้ย
คนส่วนใหญ่จะมองว่าพนักงานฟรีแลนซ์โดยเฉพาะนักเขียนอะว่าเพราะเขามักจะเห็นตอนที่เราว่างอยู่ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ว่างนะ <laughs> จริงๆฟรีแลนซ์นั่นแหละคำนั้นเลยครับห้ามป่วยห้ามพัก
ชีวิตจริงไม่ได้เป็นอย่างใน Instagram หรือว่าในรูปที่เราเห็นอะไรเงี้ย ในนั้นเราอาจจะลงรูปว่าแบบเราไปเที่ยวไหน คือมันเป็น moment ที่มีความสุขอะไรเงี้ย แต่ว่าชีวิตจริงก็แบบนอนตายอยู่หน้าคอมอะไรเงี้ย แบบหัวปั่นแบบไม่ได้อาบน้ำมั่งอะไรเงี้ย
เราก็ได้รู้แง่มุมของงานฟรีแลนซ์เป็นงานในฝันของคนยุคใหม่สมัยนี้นะคะ ว่ามันเป็นยังไง
รวมไปถึงน้องๆที่กำลังจะเรียนจบนะครับผมได้ฟังจากปากฟรีแลนซ์ตัวจริงไปแล้วเนี่ยก็ลองคิดดีๆเช่นกัน แล้วค่อยตัดสินใจว่าเราจะเลือกทางเดินแบบไหนครับ ช่วง Live for Now Idol วันนี้ครับ เราอยู่ที่ค่ายหนังอารมณ์ดี GTH นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังโปรโมทอย่างหนักหน่วงเลย กับหนังเรื่องใหม่ล่าสุดของเขานั่นก็คือ Freelance ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอนั่นเองครับ
ใช่ พูดถึงฟรีแลนซ์แล้วเนี่ย เราเพิ่งพูดถึงอาชีพฟรีแลนซ์กันไป ว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นอาชีพที่มันแบบง่ายมาก
ครับ
จริง ๆ มันก็มีความยากลำบากเหมือนกัน
และเหนื่อยพอสมควรเลยแหละ
ใช่ แล้วที่สำคัญวันนี้เราก็เลยมาถึง GTH เราก็จะมาสัมภาษณ์ผู้กำกับที่เขาบอกว่าติสต์มาก
หรอ
ใช่ ผู้กำกับนี่ Mary is Happy
กับจุนจูนจำได้
เออใช่ เขาบอกว่าอันนั้นเป็นหนังติสต์เหลือเกิน แต่ว่าจะติสต์แค่ไหนไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมไปสิ
ไปดิ
ไปดิ รออะไรอะ เฮ้ย ไปแล้ว
ไปเลยเหรอ
ไปเลย ไปเลย
นี่คือเต๋อนวพลผู้กำกับที่ชอบทำหนังจริงๆ ที่ผมพูดไม่ได้หมายความว่าเต๋อนวพลชอบทำหนังซะจริงๆ แต่ผมตั้งใจจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำหนังจากเรื่องจริงๆของอะไรสักอย่าง
คนที่นั่งอยู่ข้างน็อตและพี่พลอยไม่ใช่หน่องธนานะครับ <laughs> แต่นี่คือพี่เต๋อนวพลผู้กำกับฟรีแลนซ์สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
พี่
แล้วพูดเลยว่าเป็นฟรีแลนซ์จริงๆ เพราะว่าเขาเคยเป็นฟรีแลนซ์มาแล้ว ให้เล่านิดนึงได้ไหมคะว่า จริง ๆ แล้วเริ่มต้นมายังไง เริ่มต้นมาจากตรงไหนก่อน
ก็จริงๆทำฟรีแลนซ์ตั้งแต่เรียนจบเลยครับ
โอ้โห
ใช่ใช่เหมือนกับงานที่เราอยากทำหมายถึงการทำหนังมันเป็นงานฟรีแลนซ์อยู่แล้วอะเราก็เลยแบบ
ครับ
อืม
กลายไปเป็นฟรีแลนซ์ด้วยอัตโนมัติหรืออะไรแบบเนี้ย
อ๋อเพราะว่าเราชอบทำหนังนี้เราก็เลยเขียนช่วยช่วยเขียนกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่จริงๆก็คือทำพวกหนังสั้นอะไรมาก่อนแหละแล้วค่อยมาฝึกงานที่นี่แต่พอมาฝึกงานที่นี่ก็เป็นแบบฝึกเขียนบท
อ๋อ อืม
อ่าฮะ
ซึ่งงานที่เขาให้ฝึก ก็กึ่งๆเป็นงานจริงไปด้วยหรืออะไรแบบนี้ฮะก็คือตอนนั้นก็ได้ฝึกกับหนังเรื่องรถไฟฟ้ามาหาเธอ
ครับผม โอ้
ใช่
ของพี่สาวเร
คุณพี่
ใช่
า
คือถ้าเขียนมาใช้ได้ก็คือใช้
เออ
ก็คือได้
จริงทำ
ใช่ใช่
ใช้
จริงประมาณนั้นแต่จริงๆ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าพี่เต๋อเนี่ยก็ทำกำกับ MV ทำหนังสั้นเ
เออ
ครับ
ขียนบทจนมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์แบบทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ความต่างของแต่ละงานเนี่ยมันต่างกันยังไงพี่
หลักๆเลยคือความยาวสมมุติว่าหนังสั้นมันก็แบบ15นาทีเราต้องเล่าทุกอย่างให้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นประเด็นอาจจะได้แค่ประเด็นเดียวอะไรเงี้ยแต่สมมติถ้า
ครบถ้วน อ่าฮะ
MV ก็จะสั้นกว่านั้นอีก3นาที5 4 นาทีแล้วก็ต้องฟังตัวเพลงด้วยว่าเขาร้อง
อืม เออเออ
ว่าอะไร
ตีความให้แตก
ทำนองตอนนี้มันเร่งเร็วหรือช้าหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
ครับผมสุดท้ายเป็นไงมาไงพี่ถึงได้มาทำเรื่องฟรีแลนซ์เรื่องนี้ครับ
ครับ ก็จริงๆที่นี่ที่ GTH เขาก็ชวนเหมือนว่าเราทำงานเขาจริงๆทำงานเขามานานนะครับแล้วก็เขาก็น่าจะพอกำกับได้เพราะว่าในไอระหว่างที่เราเขียนบทเราก็ไปทำหนังของตัวเองด้วย
ครับ
อืม
ที่เป็นงานกำกับอะไรเงี้ยแบบเรื่อง
อืม
อืม
สมมติ Mary is Happy อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยแบบมันก็พอจะทำได้แล้วมั้งอะไรเงี้ยก็เลยให้ทำ
พูดถึง Mary is Happy อันนี้เป็นหนังที่สร้างชื่อเราด้วยหรือเปล่าคะหรือ
อืม ได้รางวัล
น่าจะทำให้คนรู้จักเยอะ
ว่าไง อืม
เด็กๆหรืออะไรแบบเนี้ยครับก็ไปดูกันเยอะอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
พูดถึงงานฟรีแลนซ์พี่เต๋อก็เคยผ่านงานฟรีแลนซ์มาแล้ว
ครับ
มันมีข้อดีกับข้อเสียบ้างไหมสำหรับคนที่แบบอยากจะเป็นฟรีแลนเซอร์
เป็นฟรีแลนเซอร์
<laughs> เออฟรีแลนเซอร์บ้างอะไรเงี้ย
จริงๆข้อดีจริงๆก็ง่ายๆคือมันสามารถควบคุมชีวิตควบคุมตารางเวลาตัวเองได้
อ่า
อืม
ตื่นกี่โมงก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ยก็ค่อนข้างมีอิสระ
อืม อิสระ
แต่จริงๆแล้วข้อเสียก็มีอยู่หลายจำนวนไม่ใช่ข้อเสียฮะมันเป็นแบบข้อควรรู้ในการทำฟรีแลนซ์มากกว่าว่า
อ่าอ่า
อ่าฮะ
มันก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องวางแผนทุกๆเดือนเลยแหละว่าแบบ
อืม อืม
เดือนหน้าเราจะต้องมีงานอะไรบ้างที่จะแบบ
ที่จะ
cover ค่าใช้จ่ายของ
ทำใช
cover
เรา
่ใช่
ค่าใช้จ่ายของเรา
เออ
ใช่
คือในหนังของพี่มันจะมี tagline ของพี่ใช่ไหม
อืม
ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อืม
ใช่ห้ามป่วยห้ามพัก
ครับ
นะ
ห้ามรักหมอ พี่เต๋อมี tagline ของตัวเองไหมคะ
เป็นกึ่งกึ่งปรัชญาการทำงานก็ได้
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอคะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับโอ้โห ปรัชญาการทำงาน
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นเป็นแบบอันนี้ก็ได้ห้ามป่วยห้ามพักห้ามลักหมอน
ห้ามรักหมอน
คือถ้ารักหมอนจะอยู่นาน
คือเราต้องทำกับ ใช่เราจะอยู่ตรงนั้นไม่
เป็นคนง่วงง่าย
ถูก
ห้ามลักหมอนมากจะไม่ได้ทำงานใช่
เราจะดูขี้เกียจเนาะเออไม่ได้
เออ
โซฟาใกล้โต๊ะทำงานมากนอนประจำ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็น
หมอนนิ่ม
หมอนนิ่ม
ปรัชญาในการใช้ชีวิตอีกหนึ่งอย่างมีคนบอกเยอะพี่บอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะติสหน่อย
ครับ
อ่า
อินดี้หน่อยจริงๆแล้วพี่เป็นคนแบบไหนกันแน่ครับ
อ่า
ถ้าเป็นตัวผมเองผมจะรู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้แค่นั้นเองเพียงแต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นแต่
อืม
อืม
ว่า จริงๆใครอยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ไปฮะแล้วแต่ความสบายใจ
ที่สำคัญคือพี่เต๋อเนี่ยทำมาหมดแล้ว จะเขียนสคริปต์ทำบทหนังทำ MV ทำหนังสั้นทำหนังใหญ่ๆพี่เต๋ออยากทำอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
ใช่
หมายถึงว่าเราทำมาหมดทุกอย่างแล้วอะ
จริงๆไม่ได้ล็อกตัวเองอยู่ที่การทำหนังอย่างเดียว แต่ว่าเราทำงานที่มันเป็นแบบ narrative อะฮะเล่าเรื่องหรืออะไรแบบนี้บางทีมันเปลี่ยนไปสื่ออื่นได้ สมมุติ อาจจะมีเคยมีแบบแกลเลอรี่มาชวนทำงานศิลปะอย่างเงี้ยเราก็
เออน่าสน
คือทำไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่าให้ลองทำก็อยากลอง
เออ
ก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยดี
สุดท้ายพี่
ดี
ครับ
นิยามคำว่า live for now ของพี่คืออะไรครับ
พอได้ยินเราจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างพุทธศาสนาเหมือนกันนะคือ
เฮ้ย
อยู่กับวันนี้อยู่กับวันนี้คือทำวันนี้ให้ดี
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราแบบมันก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่า
ถูกต้อง
ถ้าวันนี้ได้ทำงานที่ชอบ happy เราก็นอนหลับเงี้ยก็จบ
happy ละโอ้ดีเนอะง่ายๆ
สบายครับ
simple มาก
ง่ายมากแล้วมันก็มีประโยชน์กับคนที่รับสื่อจากพี่ไปด้วยไงเพราะว่านี่ก็คือผลงานที่ดีที่สุดของคนคนนี้แล้ว
อืม ใช
เพราะฉะนั้นต่อไปก็คือเต็มที่เหมือนกัน
่ ถูกต้อง
นะฮะนี่คือพี่เต๋อนวพลนั่นเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับพี่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย pepsi กับเล รสชาติความสนุก สุขทั้งครอบครัว Whappening Shout Out Shout Out สนับสนุนโดย pepsi กับเล รสชาติความสนุก สุขทั้งครอบครัว Challenge Challenge.
ช่วง Challenge Challenge วันนี้ครับ แน่นอนว่าเราก็จะเอาเทรนด์เนี่ยมาท้าให้ทำเหมือนเดิมเลย เพื่อให้ทุกๆคนได้มีส่วนลุ้นรับเงินรางวัล 10,000 บาท
ว้าว แต่ก่อนที่เราจะไปดูแบบ challenge ในเดือนนี้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเหล่าคนดังเนี่ยเขานิยามคำว่า challenge เป็นยังไงบ้าง ไปดูเลย
คำว่า challenge ในความหมายของผมมันก็การ challenge คือการท้าทายตัวเองสำหรับผมนะครับ มันหมายถึงว่า เรากล้าไหมเราไปได้ไหมเราแบบเราจะ ก้าวจากจุดที่เราแบบ อยู่ตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยมันเหมือน เราใช้ชีวิตด้วยการท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆครับแล้วสุดท้ายเราจะค้นพบว่า พอเราหยุดแล้วเราหันกลับไปมองข้างหลังอะโอ้โหเราจะค้นพบว่าเราได้มาไกลกว่าจุดที่เราเคยคิดในชีวิตมากเลยครับ
มันเหมือนคำว่าเปิดโลกใบใหม่ดีกว่า คิดว่า challenge มันเป็นอะไรที่คนเราทุกคนมันควรจะมี challenge อยู่บ่อยๆ มันไม่ใช่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตมันน้อยไปอยู่ มันควรจะมีบ่อยๆ เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะว่า challenge เนี่ยพอเวลาเราได้ลองทำรู้ไหมว่ามันเกิดเป็นอะไร มันเกิดเป็นความทรงจำค่ะ
รู้สึกว่าคำว่า challenge ก็ ส่วนใหญ่ก็น่าจะยากครับ แต่ก็ ยากแบบน่าทำแบบท้าทายไม่ใช่ว่ายากแล้วแบบไม่อยากจะลองอะไรครับ
ถ้าคนเรามี challenge ในตัวเอง เอาคำว่า challenge มาอยู่ในตัวเอง ทุกคนนะ จะเติบโตอย่างมีคุณค่า เพราะว่ามันจะมีอุปสรรคมาคั่นคุณตลอดเวลาในการใช้ชีวิต ถ้าคนเราไม่มี challenge ในตัวเอง มันมี2อย่าง คือ1อยู่ที่เดิมหรือ2เดินถอยหลังเท่านั้นครับ
เป็นไงกันบ้างคะนิยามคำว่า challenge ของแต่ละคน
ครับผม
เฮ้ยมันก็มีการแบบแตกต่างกันไป แต่ละคนก็มีมุมมองของเขา
แต่ถือว่าดีนะ
ดีหมด
ครับผมนะ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้รู้ถึงมุมมองของคำว่า challenge ของเหล่าบรรดาคนดังไปแล้วตอนนี้เรามา
Yes
challenge กับเพื่อนๆกันบ้างดีกว่า เทรนด์ของเราในเดือนนี้คืออะไรครับพี่พลอย
โห อยากจะบอกว่าเทรนด์นี้ฮิตมาก สุดๆเลย มาจากประเทศอะไรรู้ป่ะ
ปาปัวนิวกินี
จะบ้าเหรอปาปัวนิวกินี มาจากประเทศจีนอยู่เพื่อนบ้านของเรานั่นเอง
ล่ะ คือ
Sprout Head
หัวงอกหัวงอก
เรียกว่าเก๋ไม่หยุดจริงๆสำหรับเทรนด์ที่มาจากประเทศจีน ล่าสุดกับเทรนด์ที่เรียกว่า Sprout Head หรือว่าการปลูกต้นอ่อนของต้นไม้ไว้บนหัว ซึ่งเทรนด์นี้จีนเขาได้ต้นแบบมาจากตัวละครพิกมินจากเกม Nintendo เล่นเอาวัยรุ่นจีนแห่กันไปทำเพียบเลยค่ะ
อะไรอะ
ตาดาน
อะไรอะ
มันคือเทรนด์ไงฉันไปทำมาแล้ว
เหรอ
create ง่ายมากเธอ มีดอกไม้แล้วก็มีกิฟต์ติดจบ
แค่นี้เหรอเทรนด์
Yes you
โอ้ง่ายมากนะ
มีให้ดูด้วย ทำมาให้ ทำมาเผื่อ ขอติดนะ
โอ้ เอาเลยขอบคุณ